สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนนะคะ นี่เดี๋ยวคุณแรมโบ้ จะพาเข้าไป เดินในป่าของเราค่ะ แกเข้าไปตัดไม้ที่มันล้มค่ะ ในป่าเลยบอกว่าเดี๋ยวชวนผักกาดหอมเข้าไปพาสกูตเตอร์ไปเดินเล่น แล้วแกก็จะได้ชี้ทางที่ แกทำขึ้นมาใหม่ให้ ผักกาดหอมได้เดินกับสกูตเตอร์ แล้วก็แกก็เอา ATV เข้าไปลากไม้ได้เป็นทางลัดค่ะ เดี๋ยวอากาศตอนนี้-1ค่ะ กินบรรยากาศด้วยกันนะคะ ในป่าของเราค่ะนี่ไม้ได้เขียงแล้วค่ะ สวยงามเลย อันนี้ผักกาดหอมให้แกทำบาง เพราะว่าเอาไว้วาง กระทะหรือว่าวางหม้อ เอาไว้วางแก้วกาแฟค่ะ เห็นลายมันสวยดีค่ะ ค่ะ ตามไปกินบรรยากาศในป่ากันนะคะ พาสกูตเตอร์ไปเดินออกกำลังกายกัน ใน ที่ตรงนี้ค่ะ คุณแรมโบ้เขา ตัด ทางเข้าไป หาป่าของเราค่ะ ข้างบ้านเพื่อนบ้านตรงนี้ เดี๋ยวเลี้ยวขวา คริสโคล คุณแรมโบ้เขาชี้ให้ดูคริสโคนก็คือผักขมสวีเดนนะคะ เนี่ยในที่ของเราค่ะ น้ำที่ผักกาดหอมเก็บภาพให้ดูอะค่ะ นี่นะคะ บ้านอยู่ตรงนี้ ทานน้ำอยู่นี่นะคะ สวนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เราเดินข้ามมาตรงนี้นะคะ คิดโคนเยอะเลยค่ะ แต่มันยังอยู่ในพงหญ้า นี่นะคะ นี่ค่ะ คริสโคนหรือว่าผักขมสวีเดนจ้ะ ถ้าฝนลงสักครั้งหนึ่งนี่ โอ้โห เพียบเลยค่ะ นี่ผักกาดหอมชอบมากค่ะ ลวกแล้วก็อัดเข้าช่องฟิตไว้ กินได้ตลอดทั้งปีค่ะ แทนผัก ดู älskling เวท แกบอกว่าเจอไม้อีกแล้วค่ะทำฟืน นี่นะคะ ไม้ มันล้ม ไม้แก่ค่ะ <laughs> วะ
Många grenar som har varit.
What?
Ligger här överallt.
อ๋อ
Den är bra.
อ๋อ นู่นไม้ด้านบนค่ะ มัน กิ่งมันตายค่ะ ย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่ หัดให้สกูตเตอร์ หัดให้สกูตเตอร์ตามเชือก <laughs> อุ้ยหนาวค่ะเย็น นี่ค่ะฟืนค่ะคุณแรมโบ้บอกเดี๋ยวจะมาตัด เอาออกจากธารน้ำด้วย ไม้ที่มันแก่แห้งแบบนี้ค่ะ ล้มเยอะเลยค่ะ เห็นหลังคาบ้านบ่ นี่หลังคาบ้านจ้า โอเค
Ja, ja. Mun kan ta hem. Hända det är något dåligt den.
อ๋อแกชี้ ไม้
Mycket kan hända.
จ้ะ
Nej, men vad gör? Ja, den stoppar upp jättemycket.
นี่ค่ะ น้ำ อุ้ย แกชี้ไม้ด้านโน้นพังผุ ไม้ผุไม้แก่ค่ะ ทำฟืน
Bra ved. Nu får du sluta.
<laughs> สกูตเตอร์เคยดึงแต่ผักกาดหอมมาดึงพ่อพ่อจัดการ ดอกวิสิปโอร เริ่มจะบานแล้วจ้า คิดโคนกำลังงามเลยค่ะ นี่ เต็มไปหมด ผักขมสวีเดนจ้า ตรงนี้นะคะ เลี้ยวมาตรงนี้ค่ะคุณแรมโบ้ทำทางมาตรงนี้ เป็นเขตแดนไม่ใช่เขตแดนเนาะในที่ของเราค่ะ เพราะว่าเขตแดนอยู่ตรงถังขยะนี่นะคะ ตรงนี้นะคะที่เราเอาดินมาถมค่ะ ที่มันต่ำๆ ค่ะ ทางเข้า ขึ้นไปบนเขา คือดินจาก สวนของเรา คราบหิมะ ยังเกาะอยู่ป่าหญ้าค่ะ เก็บไม้ที่ตัด ออกจากทาง แกบอกว่าจะได้ให้ผักกาดหอมกับสกูตเตอร์เดิน ออกกำลังกายในป่า บ่อยๆ <laughs> ตรงนี้ง่ายๆไม่ต้องไปทางอื่นค่ะ ตอนนี้ก็ ตะวันโพล้เพล้แล้วค่ะ ตะวันโพล้เพล้ บ้านเราก็ตะวันชิงพรบ หรือว่าผีตากผ้าอ้อม <laughs> เห็นป่าแล้วอะค่ะ เดินมาแค่ 2-3 นาทีมันเป็นเส้นทางลัดนะคะ อากาศบริสุทธิ์มาก ตรงนี้เป็น ป่าหญ้าเฟิร์นนะคะเป็นเฟิร์นเป็นพวกผักกูดนะคะนี่ เอาไว้ให้ ถึงฤดูร้อนที่จะมาถึงนี่จะเขียวปรึ๊บเลยค่ะ ตอนนี้มันแห้ง ตายจากหิมะ Vad säger du pappa?
Jag är en bäck till här.
Aha. Bäck.
Bäck, ja.
Vatten.
Mm.
แกบอกว่ามี ทานน้ำอีก นี่ค่ะ นี่ ตาน้ำค่ะ คราบหิมะ
Där fick vi akta nu så du inte trampar.
แกบอกว่าอย่าไปเหยียบเอาอึสกูตเตอร์นะสกูตเตอร์กำลังอึอยู่ ตาน้ำผ่าน ที่ผ่านหลายเส้นเลยนะคะเนี่ย ภูเขาของเราแล้ว นี่ มาดู
Det går att elda på.
<laughs> เอ็นดะ เห็นไม้แห้งตรงไหนก็นึกถึงฟืนหมด อ๋อ ลมแรงมากค่ะ <laughs> นี่ โอ้โห ว่าสัตว์ป่ามันถึงได้มาลงบ่อย คุณแรมโบ้กับสกูตเตอร์ไปทางนู้นแล้ว หายแล้วหายไปแล้ว บรรยากาศบนภูเขานะคะ ในป่าของเราค่ะ ฮ่า <laughs> อุ้ยเย็น ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าดงหิมะเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในร่มเงาของต้นสน ต้นไม้นะคะ หิมะมันเลยยังไม่ละลายค่ะ รออยู่ คุณแรมโบ้ชี้ให้ดูรอยกวางค่ะ Kan du visa mig älskling? วอบอกว่าชี้ฉันดูหน่อยรอยกวาง
Kommer på skogen rätt över.
อ๋อ ได้นะ ได้นะ
Mm.
Ja. Jättestor.
Nej, det är skoter.
อ๋อ
Där ute springer.
อ๋อ นี่ค่ะ รอยกวาง Rådjur.
Mm.
รอยกวางค่ะ ค่ะก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ถามมาเมื่อคลิปที่แล้วบอกว่า ป่าไม่มี ดูเหมือนป่าไม่มีแต่ทำไมสัตว์มันมาเยอะคือ นี่เป็นป่าของเขาแล้วค่ะ เดี๋ยวว่างๆผักกาดหอมจะให้ดูพื้นที่บริเวณป่าของเรานะคะ เป็นอาณาจักรของเขตของคุณแรมโบ้อะค่ะ ป่าเยอะค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้มันจะมีแต่ต้นสนนี่แหละที่ให้เรามองเห็นว่ามันเป็นป่าทึบ อีกแป๊บเดียวค่ะ ไอ้พวกที่มันแห้งๆเหลืองๆเนี่ยจะเป็นป่าทึบทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใบมันร่วงหล่นนะคะ แต่ว่าราชินีแห่งต้นไม้เมืองหนาวก็คือต้นกรต้นสนนี่แหละค่ะ ที่มันยังคงความเขียวอยู่ มันไม่ผลัดใบเหมือนกับต้นไม้ปกติธรรมดานะคะ สกูตเตอร์เขาซ่อนแอบ เดินต้องระวังค่ะ ถ้าไปเหยียบตรงกิ่งไม้แล้วก็เป็นน้ำแข็งก็ลื่นเอาได้ คุณแรมโบ้เขาขึ้นมาตัดฟืนค่ะ ก็ล้อของ ATV มันไปทับเอาน้ำแข็งมันไปทับเอาหิมะ
Många grindar.
ก็กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ จ๋าวะอ๋อฮอโอเค
Jag har haft runt innan där var.
Absolut ป่าเห็ดค่ะ ไป
I
อ๋อ ป่าเห็ดค่ะ ภูเขาตรงนี้นะคะ ที่ผักกาดหอมมาหาคุณแรมโบ้ครั้งแรก ที่ใส่เสื้อสีม่วงอะค่ะ ที่แกพามาเก็บเห็ดครั้งแรกอะค่ะ ที่แกชี้ให้ดูเขตแดน เขาเอาก้อนหินมาเรียงเป็นเขตแดนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปตรงโน้นอีก แกน่ารักค่ะ คุณแรมโบ้ แกบอกว่าตอนแรกผักกาดหอมว่าจะทำการปิ้งย่างรอแก แกบอกว่าไปด้วยกันไหมที่รัก คุณจะได้ไปเก็บภาพ <laughs> ลงคลิปให้แฟนคลับดู <laughs> ว่าบรรยากาศมันสดชื่นมาก <laughs> นี่อ๋อป่าบลูแบร์ค่ะ นี่ป่าบลูเบอร์รี่นะคะ เขียวๆเนี่ยค่ะ ทีนี้บลูเบอร์รี่เยอะ คุณแลมโบ้เก็บเยอะมาก แต่ว่าไม่มีลิงงอนมีน้อยค่ะ เดี๋ยวหันดูบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยในป่าของเรานะคะ เขียวๆเนี่ยใช่ทั้งนั้นแหละค่ะ ทั้งนั้นเลย เนี่ยไม้ค่ะ ไม้คุณแลมโบ้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผักกาดหอมจะหมุนกล้องช้าๆนะคะ เนี่ยดูว่าต้นไม้ใหญ่โตค่ะนี่ค่ะ วันนี้แกมาตัดตรงนี้นะคะ ที่ว่าต้นไม้มันล้มเอ็นทับ perfect โอ้
Jag har ett lass kvar.
โอ้ย นี่ วะ
Knäckt sån på mitten.
อ๋อ แกบอกว่ามันเอ็นไปทับต้นโน้น เอียงไปด้านโน้น แล้วก็ตัดมันออก Farligt ก็คือมันอันตราย สกูตเตอร์เจอขุยตุ่นแล้ว <laughs> นี่นะคะ แรมโบ้ตัดวันนี้ค่ะ
Jag vänder om den där borta.
ต้นนี้ก็ต้นใหญ่มาก ทั้งนั้นแหละค่ะ เขตนู่นเลย เดี๋ยวชี้ให้ดู Jättefin, älskling.
Så här.
เนี่ยค่ะ จำเขตแดนได้ไหม ต้นไม้สวย Fint träd. นี่นะคะ อันนี้อยู่
Mitt i då. Såga det.
Jätteduktig, älskling. Ja.
Så här.
ลูกก็จะจะขุดไอ้รู
Kom nu.
พ่อก็กระดึง เขาหัดมันค่ะ เขาฝึก <laughs> เขาฝึกมันนะคะ ว่าให้มันอยู่ในระเบียบ
Kom nu, ska gå hem.
สวยงามไหมคะ ป่าเห็ด Innan vi har plockat trattkantarell, eller kantarell, eller?
Kantareller här.
Kantarell คือเห็ดเหลืองค่ะ ป๊าป๊าชอบดุอะ เขาเลี้ยงสกูตเตอร์แบบว่าเป็นนายพรานเลยอะ ไม่ชอบดู <laughs> ย่อ ย่อเข้ามา ฟอสซิลของเห็ด <laughs> เห็ดขอน เห็ดขอน ตอนนี้ก็แห้ง นี่ก็มีเห็ดเนี่ย เป็นเห็ดอยู่ เนี่ย ดูลูกผลไม้นะ ดูลูกมะกอกค่ะ <laughs> อ๋อ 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 เห็ดค่ะ แตะดู เห็ดหูหนูหรือเปล่า <laughs>
Såna.
เนี่ย ดูสิ ลูกมะกอค่ะ <laughs>
Bok.
อ๋อ
Ollon.
หมูป่าถึงได้มา มันมากินหมากไม้ค่ะ ถามคุณแรมโบ้ว่าเหมือนกับมันจะจิ้มมือ แกบอกว่าไม่จิ้ม อ้าว มะกอบ้านเรามันจิ้ม พอจับดูนิ่มๆค่ะ มันเป็นขนอ่อนๆเอง
Kolla idiot. Det gör du ju.
นี่นะคะ
Hela. Ja, får du inte vara inne sen.
เยอะไปหมดแกบอก
Ja, frö. Ja, frö.
อ๋อ แกเอาเม็ดมันให้ดู
Ja, frö.
ฮะ
Så.
ก็ละ ป๊าป๊า อ๋อ เป็นเม็ดรีบๆเองค่ะ
Oh, där står. Där står.
อ๋อ แกบอกว่านี่เม็ดใหญ่ อ๋อ เราก็คิดว่ามะกอไม่ใช่เลยนะเนี่ย <laughs> เม็ดรีบๆค่ะ ตอนนี้ <laughs> ผักกาดหอมตัวกลมๆจะกลิ้งอยู่แล้วค่ะ ลมแรง บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะคุณขา
Bokträd sen.
อ๋อ
Och de nu. Frö.
ดูไม้แกยังเยอะค่ะ
Fler sådana plantor.
อ๋อฮะ
Överallt, titta.
อ๋อ
Bok.
อ๋อ
Kan bli ett sånt träd sen.
ตัดต้นไม้ใหญ่ไปแล้วก็มีต้นเล็กทดแทนนะคะ นี่ก็คืออีกหน่อยมันก็จะงามค่ะ เห็นใบเหลืองๆนี่ไม่ตายนะคะ เพราะว่ามันสลัดใบในช่วงฤดูหนาวนี่ค่ะ เดี๋ยวช่วงฤดูร้อนพรึบเลยค่ะ เนี่ยพวกเนี้ยมันจะเป็นต้นไม้ที่ทดแทนกันค่ะ ตรงนี้มันเป็นที่ต่ำค่ะ จะคล้ายๆโป่ง <laughs> อยู่ในที่ทึบๆ แดดไม่ถึง หิมะก็ไม่ละลาย ตะวันทอแสงแรงกล้า
Perfekt kan söga ner dem.
อือฮึ Svamp jättemycket va innan svamp.
Ja.
Kantarell แหละ ตอนโตะป่าตรงนี้ค่ะ ที่เราเก็บเห็ดกันนะคะ ในที่ของเราอะค่ะ น้ำแข็งค่ะ ล้อรถ ATV แกเหยียบอัดเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ป่า เนี่ยค่ะบ้านเพื่อนบ้าน แดดแรงมากเลยค่ะ
Inte klagar man.
<laughs> เสียงหมาเพื่อนบ้านเฮาเป็นทางเส้นใหม่
Kom. Det är jättemycket ris in.
อ่าฮะ
Ja, du ser.
อ๋อ
Tänk 10 år här sen, så jättehöga träd.
อ๋อ
Ja.
เต้นนะ แกบอกว่าอีกหน่อย ไม้พวกเนี้ยค่ะ เป็นป่าใหม่พรึบเลยค่ะ เนี่ย นี่นะคะ ไม้จากป่าใหม่นะคะ ป่าแน่นมากค่ะ
Ja.
เบียก
Akta bajset där sen, älskling.
อืม
Skånska inte växer så mycket.
Vad säger du, pappa?
Att jag säger. Nej, skånska skär inte växer så mycket.
ล้อรถเหยียบเป็นน้ำแข็ง ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ
Lite justering till sen vägen bra. Ja,
เราเดินมาถึงถนน
Ask.
หน้าบ้านแล้วค่ะ
En ask.
ฮะ
Ask.
อัก
Ask.
อัก
Ask.
ไม้ ไอ้บรอแทน
Ja.
แก
Men nu sjukdom.
ให้ดูไม้ใหญ่
Svamp.
ในที่ของเรานะคะ
Detta är mycket ask där ute också. Det dör.
<laughs> พาชมที่ ตะวันสวยมากเลยค่ะ แล้วเราก็ออกมาตรง ทางที่เดิม ด้านซ้ายเป็นบ้านของเรานะคะ ตรงด้านแสงตะวัน ด้านขวาเป็นถังขยะเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ
Det är helt sånt vitt träd.
ฟินเทรด
Ja, det är sån gula träd.
นี่ค่ะบ้าน นี่ก็ ทาน้ำ
Vi måste döda.
<laughs> ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเลี้ยวเข้า ด้านนี้ ค่ะตอนนี้เก็บ ภาพหิมะได้ชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเงาของบ้านนะคะ แดด หลบแล้ว ยังมีแสงพระอาทิตย์ฝั่งโน้นนะคะ แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยทุกๆท่านค่ะด้วยรักและห่วงใยนะคะจากผักกาดหอม กับคุณแรมโบ้ ที่ประเทศสวีเดนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ